เอาละไหมเอาละพี่น้องชาวนี้ก็ออกมาแล้วใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวผมเกี่ยวมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอะไรก็จะดูไม่ออกตอนนี้ใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาพายต่อพายเรือมาเป็นถุยของหญิงสามสี่มาดูซิว่าเรือนี้ลงน้ำแดงในนามของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วพี่น้องจากอุบลราชธานีกำลังบกกำลังบี้พี่น้องจากอุดรธานีแต่คือของหวานจากตรงน้ำตาลคุณพวาปีไม่อยากไม่ดีนาวาเริ่มสับแล้วเริ่มสับแล้วตะกี้ยงยาวสาวลึกมาถึงว่าใจใส่เต็มที่หมุนปียิงกันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันไม่อยากไม่ดีนาวาลงน้ำสีน้ำเงินพยายามแรงขึ้นมาแล้วแรงขึ้นมาแล้วตะเคียนแก้วเขาไม่ยอมไล่ตะคุกไล่ตะคุกขวาพอหอแก้แถมเมื่อรามีไม่ยอมเลิกนะไปไหนไปด้วยช่วยที่สองไปเริ่มเบียดเสียสีมาแล้วจ้า
เอาละครับเราไปชมกันต่อสาวปีต่อมาร่องน้ำมันเป็นดีเจ้าเจ้ามันดีนาวาเริ่มจะตีชิงชิงจังหวะออกไปก่อนเลยจะหนีตลอดรอดฟังไม่ว่ายังไงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วยังใจเย็นอยู่หัวไม่พายพายไม่เกินยังมีการลอยหรือไม่ยังมีการลอยหรือไม่แม่ย่าว่าไงเจ้าย่าวันนี้นาวาราศีดีกาเราเลย
จะเป็นยังไงมาติดตามตอนต่อไปตะเคียนแก้วดูแล้วจะดาวเพราะว่าพอดีนาวาเริ่มจะลอยลำลอยหน้าลอยตามมาก่อนแล้วลอยหน้าลอยตามมาก่อนแล้วผลสุดท้ายจะเป็นยังไงสุดท้ายก็ ร่วงเข้าเส้นชัย
อีกสักครู่นะครับกรรมการผู้ทรงเกียรติกำลังรวบรวมคะแนนครับ พร้อมที่จะประกาศผลให้สำหรับทุกท่านได้รับทราบเชิญครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นผลการตัดสินเรือเที่ยวที่สี่ระหว่างเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว ร่องน้ำสีแดงกับเรือเจ้าย่ามณีนาวาร่องน้ำสีน้ำเงิน คณะกรรมการตัดสินใจร่วมกันตัดสินให้เรือเจ้าย่ามณีนาวาเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ก็ผลปรากฏว่าผลการแข่งขันเรือถ้วยทอง ในการชิงที่สาม ระหว่างเรือ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงกับเจ้าย่ามณีนาวาร่องน้ำเงิน คณะกรรมการตัดสินให้ เรือเจ้าย่ามณีนาวา ครองลำดับที่สามของถ้วยกอ และเรือเจ้าแม่ ตะเคียนแก้วครองลำดับสี่ของถ้วยกอ เที่ยวนี้มาดู